วันนี้เอาหนังสือ The Psychology of Stupidity มาเล่าให้ฟังนะครับ หนังสือเล่มนี้โดยคอนเซปต์เขากล่าวว่า คนเราไม่ว่าจะเรียนสูงแค่ไหนมี IQ สูงแค่ไหนหรือมีสถานะทางสังคมอย่างไร ก็ไม่มีใครที่จะสามารถหลีกหนีไปจากความโง่เขลาได้ เพราะความโง่เขลามันเป็นปรากฏการณ์ที่สามารถเกิดขึ้นได้กับทุกคนครับ มันจะมาหลากหลายรูปแบบ หลากหลายความเข้มข้น ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ที่มันปรากฏตัวขึ้นมา และก่อนจะไปในเนื้อหา ผมขอทักทายคุณผู้ฟังเหมือนเช่นเคยนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ LIVE&LEARN Podcast และคุณอยู่กับจิรกิจตันเกยูน วันนี้ผมเป็นหวัดนะครับ เสียงอาจจะอู้อี้หน่อย แต่เมื่อไปเจอเนื้อหาอะไรดีๆ ก็อดไม่ได้ที่จะทำพอดแคสต์ให้ทุกคนได้ฟัง ไหนๆก็ฟังมาถึงตรงนี้แล้วก็ขอให้ช่วยฟังกันจนจบเลยนะครับ หนึ่งในธีมหลักของหนังสือเล่มนี้ที่เขาพูดถึงก็คือ cognitive bias หรืออคติที่ทำให้เราตัดสินใจโดยที่ไม่ได้อ้างอิงจากข้อมูลหรือความเป็นจริงที่ควรจะต้องนำมาพิจารณา หนึ่งใน cognitive bias ที่เราเจอบ่อยที่สุดและรุนแรงมาก รวมถึงมีอิทธิพลต่อชีวิตเรามากก็คือ confirmation bias confirmation bias เนี่ยหลายคนอาจจะคุ้นเคยอยู่แล้วนะครับ ก็คือการที่ว่าเราน่ะเชื่ออะไรบางอย่างไปแล้วล่ะ แล้วเราค่อยหาหลักฐานมาสนับสนุนความเชื่อนั้น เห็นได้บ่อยในเรื่องของการเมืองนะครับ หรือการตัดสินใจอะไรก็ตามที่เรามีความเชื่ออย่างแรงกล้าในเรื่องนั้น แล้วเดี๋ยวเราก็จะหาหลักฐานมาสนับสนุนความเชื่ออันนี้ได้ แล้วเดี๋ยวเราก็จะสรุปว่านี่คือความเชื่อที่ถูกต้อง สิ่งที่น่าสนใจในเนื้อหาของหนังสือเล่มนี้ก็คือ เขายกตัวอย่างงานวิจัยเกี่ยวกับนโยบายของรัฐบาล เมื่อรัฐบาลที่เป็นฝั่งที่เราชอบทำนโยบายแบบหนึ่งสมมุติว่าเป็นนโยบาย แจกเงินประชานิยมอะไรประมาณนี้แหละครับ ถ้าเป็นฝั่งที่เราชอบหรือเป็นฝั่งที่เราเลือกมา เราก็จะหาเหตุผลมาสนับสนุนว่าการทำนโยบายแบบนี้มันถูกที่ถูกเวลาและถูกต้องแล้ว ในขณะเดียวกันถ้าเป็นฝั่งที่เราไม่ชอบหรือฝั่งตรงข้ามเนี่ย เราก็จะบอกว่าการทำนโยบายแบบนี้มันเป็นหายนะ อาจจะทำให้ประเทศล้มละลาย อะไรประมาณนี้เป็นต้นนะครับ ซึ่งปัจจุบันตอนนี้ของประเทศไทยนะครับ ก็มีปรากฏการณ์อารมณ์แบบนี้เกิดขึ้นนะครับ ตอนผมอ่านหนังสือเล่มนี้ผมคิดถึงเรื่องนี้เลยครับว่า โอเค ผมจะไม่พูดว่าเรื่องที่จะแจกเงินในตอนนี้มันถูกหรือไม่ถูกนะครับ แต่ผมได้มีโอกาสฟังนักเศรษฐศาสตร์หลายท่าน ที่เป็นคนดังและออกรายการบ่อยๆ สมัยในตอนที่รัฐบาลไม่ใช่เป็นในฝั่งที่ตนเองเชียร์ เขาก็จะบอกว่าทำแบบนี้เดี๋ยวประเทศจะกลายเป็นในแบบเวเนซุเอลานะ ประเทศเราจะไร้วินัยทางการเงินทางการคลังก็ว่าไป แต่ว่าตอนนี้เขาดูเปลี่ยนใหม่นะครับ นักวิชาการคนเดิมนะครับ ก็จะพูดว่า โอ้โห คนไทยกลัวกันเกินไป เพราะว่าปีหน้า GDP เราจะพุ่งขึ้น ไม่ต้องกลัวยังไงประเทศก็สามารถจ่ายหนี้ได้ ถือว่าเป็นนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจที่มาถูกที่ถูกเวลา ซึ่งมันทำให้ผมรู้สึกว่า เอาเข้าจริงๆแล้วเนี่ย เหตุผลที่เคยถูกใช้ กับฝั่งที่เราไม่ชอบเนี่ย แต่พอมาเป็นคนที่เราชอบเนี่ย เขากลับเปลี่ยนเหตุผลไป และนี่คือหลักฐานทางความคิดที่มาจากเหรียญเหรียญเดียวกันแต่คนละด้าน คือคนเราจะเลือกด้านเหตุผลที่ support ความเชื่อของตัวเรา แปลว่าเรานั้นไม่ได้คิดและตัดสินใจ based on ข้อมูลทั้งหมดที่เรามีจริงๆ แต่เราเลือกเอาข้อมูลเพียงบางส่วนเท่านั้น เพื่อมาสนับสนุนสิ่งที่เราอยากจะเชื่อไปเรียบร้อยแล้ว และสุดท้ายเราก็จะสามารถหาข้อมูลมาสนับสนุนสิ่งที่เราเชื่อได้อยู่เสมอแหละครับ และนี่ก็คือ confirmation bias ครับ ซึ่งถ้าเราใช้มันในการประเมินเพื่อตัดสินใจเรื่องใหญ่ ๆ ที่สำคัญสำคัญในชีวิต อย่างเช่นเรื่องการลงทุน สมมุติเรามีความเชื่ออย่างสนิทใจว่าหุ้นตัวนี้จะดี ไม่ว่ามันลงยังไงเราก็ยังจะซื้อมัน ทั้งที่ความจริงธุรกิจของมันอาจจะเปลี่ยนไปแล้วก็ได้ แต่เราก็ยังอยากจะเชื่อว่ามันดี เพราะเราติดดอยมันอยู่ เวลาเราไปหาข่าวเราก็จะหาแต่เฉพาะข่าวที่มันสนับสนุนว่าหุ้นตัวนี้มันดี ซึ่งมันก็จะมีข่าวแบบนี้อยู่เต็มไปหมดในอินเทอร์เน็ต ดังนั้นการที่เรามีความคิดแบบนี้ก็อันตรายได้เหมือนกันนะครับ เพราะเราจะรู้สึกว่าเราตัดสินใจถูก แต่จริงๆแล้วเราเลือกเฉพาะชุดข้อมูลที่เราอยากจะเชื่อมาใช้ในการตัดสินใจต่างหาก และเราก็อาจจะไปด้อยค่าข้อมูลที่ขัดแย้งกับความเชื่อของเรา สุดท้ายไม่ว่าเราจะเก่งแค่ไหนก็หลีกหนีความโง่ในแบบนี้ได้ยากเหมือนกันนะครับ คนที่สามารถตัดสินใจได้อย่างเป็นกลางจริงๆเนี่ยมีน้อย และพวกเขามักจะเป็นนักคิดที่เก่งมากๆด้วยครับ อีกอันนึงเป็นเรื่องของความคิดแบบรวมหมู่ หรือกรณีที่คนทั่วไปเกิดความเขลาขึ้นพร้อมๆกัน แล้วก็กลายเป็นปรากฏการณ์ทางสังคมบางอย่าง หนึ่งในเรื่องที่น่าสนใจที่ผมนึกออกตอนนี้เลยนะครับ คือเหตุการณ์ที่มีเครื่องบินตกในแถบอเมริกาใต้ ประเด็นมันคือมันเป็นเครื่องบินเล็กๆ ที่ไว้ใช้สำหรับบินภายในประเทศ เราลองนึกภาพเครื่องบินเล็กๆ ที่บรรจุคนได้ประมาณ 20-30 คนนะครับ พวกเครื่องบินใบพัดอะไรแบบนี้นะครับ และในเครื่องบินเล็กๆลำนั้นก็มีผู้โดยสารคนหนึ่งเอาลูกจระเข้ขึ้นมา แต่ลูกจระเข้ตัวนั้นมันไม่ได้มีขนาดใหญ่มากนะครับ อาจจะประมาณเท่ากับพวกกิ้งก่าอีกัวน่า เสร็จแล้วลูกจระเข้มันก็หลุดออกมาจากกระเป๋า คราวนี้ทุกคนก็กลัว เป็นเราเองก็คงตกใจใช่ไหมครับ มีลูกจระเข้หลุดออกมา คราวนี้ทุกคนก็วิ่งหนีลูกจระเข้นะครับ วิ่งไปด้านหัวเครื่องบินบ้าง วิ่งไปที่ด้านท้ายเครื่องบินบ้าง ขึ้นอยู่กับว่าลูกจระเข้มันกลิ้งไปทางไหน และการวิ่งเป็นกลุ่มก้อนของผู้โดยสารแบบนี้นะครับ มันทำให้จุดศูนย์ถ่วงของเครื่องบินน่ะมันแกว่ง จนทำให้เป็นเหตุที่ทำให้เครื่องบินลำนั้นตก และผู้โดยสารทุกคนเสียชีวิต ประเด็นก็คือถ้ามันเป็นจระเข้ตัวโต โตเต็มวัย แบบนั้นก็น่าจะวิ่งหนี อันนี้เข้าใจได้ แต่ในเคสนี้มันเป็นลูกจระเข้ตัวเท่ากิ้งก่า ต่อให้ถูกกัด แผลมันก็จะประมาณเหมือนถูกแมวหรือหมากัด ไม่ได้ถึงขั้นต้องแขนขาดหรือเสียชีวิตอะไร และถึงต่อให้เป็นจระเข้ตัวใหญ่ มันก็คงไม่สามารถทำให้ทุกคนบนเครื่องบินตายได้ แต่กลับกัน การวิ่งบนเครื่องบินจะทำให้ทุกคนตายหมด รวมถึงลูกจระเข้ด้วยครับ นอกเหนือจากนั้นเนี่ยความเขลาของคนก็ยังถูกฝังไว้ในใจผ่านการเลี้ยงดู หรือการกดดันทางสังคมก็ได้ หรืออาจจะเป็นพวก groupthink ก็ได้นะครับ คือถ้าคุณหลุดเข้าไปในลัทธิอะไรบางอย่าง แล้วคุณถูก groupthink ครอบงำ อันนี้ก็จะเกิดความเขลาได้นะครับ หรือแม้แต่กระทั่งความรู้สึกบางอย่าง อารมณ์บางอย่าง ก็ทำให้เราเกิดความเขลาได้นะครับ เช่น ความโลภ ทำไมแชร์ลูกโซ่ถึงไม่หมดไปจากโลกใบนี้ คุณผู้ฟังเคยลองตั้งคำถามนี้ไหมครับว่าแชร์ลูกโซ่เนี่ยรูปแบบมันก็เหมือนเดิมมาตลอดหลาย 10 20 30 ปี วิธีการของมันก็คือจะมีคนมาบอกคุณว่าเอาเงินมาลงทุนนะ แล้วก็จะได้ผลตอบแทนกับเรา แบบที่ผลตอบแทนนั้นสูงเกินจริงกว่าหลักทรัพย์โดยทั่วไปจะทำได้ แถมยังมีฟิกผลตอบแทนด้วยนะครับ สมมุติว่ามีคนมาชวนเราลงทุนได้กำไรเดือนละ 10% ต่อเดือนนะครับ ต่อเดือนไม่ใช่ต่อปี บางเคสนี่ให้แพงกว่านี้อีกนะครับ แล้วมันก็จะมาในแบบรูปแบบเดิมๆนะครับ อย่างในสมัยของแชร์แม่ชม้อย แล้วก็มีคนเสียหายไปเป็นพันล้าน แต่นับตั้งแต่วันที่แชร์แม่ชม้อยเกิดขึ้นในประเทศไทย แต่แชร์ลูกโซ่ก็ไม่เคยหายไปจากประเทศไทยได้เลย อย่างในยุคนี้ก็อาจจะเป็นแชร์คริปโต แชร์ Forex ผมว่าอีกหน่อยก็คงจะมีแชร์ AI เกิดขึ้นได้นะครับ พื้นฐานเหมือนเดิมหมด เปลี่ยนแต่ story ของตัว Product เฉยๆ ความโง่อีกแบบหนึ่งมาจากการที่มีข้อมูลจำนวนมากทำให้คนเราไม่มีโอกาสได้ไตร่ตรองดีๆ อันนี้เรียกว่า information overload นะครับ อันนี้มันก็จะเป็นสาเหตุของพวก fake news อะไรประมาณนี้นะครับ สุดท้ายหนังสือเขาก็ยังย้ำว่าการศึกษาไม่ใช่ตัวการันตี ว่ามันจะเป็นเกราะป้องกันความเขลาให้กับคุณได้ บางทีการที่คุณมีใบปริญญาสูงๆ อาจจะทำให้คุณตกอยู่ในกับดักความเชื่อผิดๆก็ได้นะครับ อันนี้อาจจะหนักกว่าเดิมก็ได้นะครับ เพราะคนที่เรียนมาสูงๆ อาจจะถูกอีโก้ของตัวเองครอบงำจนไม่สามารถเปิดใจเพื่อเรียนรู้สิ่งใหม่ๆได้ หนังสือเขาสรุปแบบนี้ครับว่า เราจะออกจากหลุมพรางความเขลาได้อย่างไร มันมีอยู่ 4 วิธีที่จะทำให้เรารอดไปจากหลุมพรางแห่งความเขลานี้ได้ อันที่ 1 ก็คือ ความถ่อมตน ถ่อมตนต่อความเป็นจริงในโลกนี้ว่า เรายังรู้อะไรน้อยมาก ในโลกนี้ไม่ว่าคุณจะเรียนหนังสือมาสูงแค่ไหน ยาวนานแค่ไหน หรือมีประสบการณ์แค่ไหนก็ตาม จริงๆ แล้วเรารู้เรื่องในสิ่งที่เกิดขึ้นบนโลกนี้น้อยมากๆ ให้คุณลองจินตนาการถึงวงกลมพายชาร์ตของความรู้ทั้งหมดนะครับ ต่อให้คุณเรียนมาเยอะสุดๆเลย ความรู้ของคุณก็จะเป็นเพียงเข็มเข็มหนึ่งที่ทิ่มเข้าไปในวงกลมพายชาร์ตเท่านั้น และมันจะยังเหลือพื้นที่อีกมากมายที่พายชาร์ตที่เรายังไม่รู้ ดังนั้นถ้าเราถ่อมตนว่ายังมีหลายสิ่งในโลกนี้ที่เรายังไม่รู้ มันก็จะเป็นเกราะป้องกันความเขลาให้กับเราโดยไม่รู้ตัว วิธีที่2นะครับ เปิดใจยอมรับว่า ความรู้ที่เราเคยเชื่อ แล้วมันเคยถูก เมื่อเวลาผ่านไปมันอาจจะผิดก็ได้ วิธีที่ 3 การศึกษา การเรียนรู้ที่ดีไม่ใช่แค่การเรียนรู้ในห้องเรียนนะครับ แต่มันคือการเรียนรู้อย่างต่อเนื่องไม่สิ้นสุด เพราะมันจะช่วยอัปเดตข้อมูลความรู้ในหัวของเรา เพื่อให้เราได้เห็นว่าความถูกต้องในแต่ละช่วงเวลาแต่ละยุคสมัย นั้นมันเป็นอย่างไร และสุดท้ายนะครับ คือการมี self awareness รู้เท่าทันตัวเองว่าบางทีเรากำลังถูกความเขลาเข้าครอบงำ เช่นถ้ามันเป็นช่วงที่เรากำลังรู้สึกว่าโลภมากเลย เราจะต้องมองเห็นตัวเองว่าเรากำลังจะตัดสินใจบนพื้นฐานของความโลภนะ และมันจะนำมาซึ่งความโง่เขลานั่นเองครับ และนี่ก็คือสรุปหนังสือ The Psychology of Stupidity นะครับ ถ้าคุณผู้ฟังชื่นชอบอาหารความคิดแบบนี้ คุณผู้ฟังสามารถสนับสนุนค่ากาแฟ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันได้นะครับ ไอผมก็พูดอยู่คนเดียวก็อยากจะทราบว่าคุณผู้ฟังมีความเห็นกับพอดแคสต์ตอนนี้ว่าอย่างไรครับ คุณผู้ฟังเคยมีเหตุการณ์ความเขลาอะไร ที่อยากจะแชร์ เพื่อเป็นวิทยาทานให้กับคนหมู่มาก สามารถคอมเมนต์เล่าสู่กันฟังได้นะครับ หรือถ้ายังคิดไม่ออก แต่รู้สึกชื่นชอบในคลิปวิดีโอนี้ ก็สามารถบอกผมได้นะครับ ชอบกด 9 ไม่ชอบกด 1 ก็ได้ครับ แล้วพบกันใหม่ใน EP หน้า สวัสดีครับ